เทปสุดท้ายในธันวาคมปีนี้ก่อนปีใหม่ New Year จะต้องพบกับความสดใสของดีเจพี่เป้ค่ะ
มาช่วงของปีใหม่แบบนี้ท้ายๆปีเนาะหลายๆคนก็ต้องมีการเช็คดวงไง
อ๋อ อ๋อ
แต่ทีเนี้ยมากับหมอเราก็ต้องมาเช็คดวงสุขภาพกันหน่อยดีไหมคุณหมอ
แน่นอนค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ดูวันเดือนปีเกิดนะคะ เพราะว่านั้น just basic เราเช็คสุขภาพจากพฤติกรรมที่คุณทำเมื่อปีนี้ค่ะ
อ้าวดูอะไรอ่ะ อ๋อ
จะส่งผลอย่างไรกับอนาคตสุขภาพของคุณปีหน้า
ไพ่ไปนี่ก่อนดีกว่าใกล้ตัวพี่เป้
เอาได้เลย
อุ้ย ตายละเป็นเรื่องของพฤติกรรมนี้ครับ
ค่ะ
การนั่งไขว่ห้าง
นี่เป็นสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่เป็นสิ่งที่มันต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมาก
ครับ เรื่องต่อไปไพ่ไปไหนดี
ให้เพื่อนเลือกไหมล่ะพี่เป้
นอนเล่นโทรศัพท์อุ้ย
อ๋อ
ถ้าพูดถึงเรื่องการนอนเล่นโทรศัพท์ผมว่าทุกคนเป็นโอ้โหอันนี้ของโปรดของพี่เป้เลยอะแล้วก็ของโปรดของหลายๆคนด้วยของหวานนะคุณหมอ
โถหนูน้อย
ทุกคนชอบกินของหวาน
อาจจะเป็นสิ่งที่ยากแต่จะดีสำหรับคุณในอนาคต สิ่งสำคัญที่สุดคือในทุกๆปีเราจะมีการตรวจเช็คสุขภาพพฤติกรรมที่คุณเปลี่ยนแปลงไปทุก3เดือนทุก6เดือนค่าผลเลือดต่างๆก็ย่อมเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย
เพื่อนเป็นหมอ